จะอาสาฆ่าแขกให้แตกยับ ถ้าเสร็จสรรพแล้วจะแทนพระคุณเขา อันองค์แก้วเกศราธิดาเรา ข้างฝ่ายเจ้าพราหมณ์เห็นว่าเป็นเคราะห์ ประเดี๋ยวนี้พี่ก็พาเขามาด้วย ให้เขาช่วยรดน้ำทำสะเดาะ เดชะบุญลูกน้อยคอยละเราะ ให้สิ้นเคราะห์สิ้นโศกสิ้นโรคภัย มเหสีฟังสารองค์การตัด นางกษัตริย์ยินดีจะมีใน ดูรูปพามงามพร้อมละม่อมละไม จึงปราศัยสนทนาด้วยการุณ น่าเอ็นดูผู้ใดเป็นพี่น้อง นวลละอองรูปร่างเหมือนอย่างหุ่น ช่วยลบแขกแตกแตนจะแทนคุณ จงการุณราษฎรร้อนอุรา ซึ่งเจ้าจะสะเดาะพระเคราะห์น้อง ต้องการของสิ่งใด จะให้หา ศรีสุวรรณอภิวันจำนันจา จงเอาผ้าขาวลาดดาดเพดาน ให้โฉมยงนงเยาว์เข้ามณฑล รดน้ำมนต์มุลทากยาสนาน จัดบัลลังก์ตั้งเครื่องนมัสการ จะได้อ่านมนต์สะเดาะพระเคราะห์นาง ท้าวทศวงศ์ทรงฟังไม่กังขา ให้จัดหาสารพัดไม่ขาดขวาง ทุกกระทรวงหลวงแม่เจ้าทั้งเท้านาง รีบไปปรางพระธิดายุพาพาน ทูลแถลงแจ้งความว่าพราหมณ์เทศ ผู้วิเศษจะมาทำน้ำสนาน ผู้ว่าในใช้ข้ามาจัดการ ให้เยาวมานเข้ามณฑลพิธี นางฟังความซักถามประจักษ์แจ้ง ว่าพระแกล้งจะมาหามาลาสี จึงว่าตามรับสั่งเถิดครั้งนี้ แล้วเทวีเข้าในห้องไสยา สี่พี่เลี้ยงเคียงข้างต่างวิตก อ๋อนี่อกเอ๋ยอาจออกอาสา นางโฉมยงทรงสะอื้นกลืนน้ำตา คิดว่าว่าเล่นเล่นมาเป็นจริง เป็นรูปทรงองค์เอวจะเด็ดขาด กิริยามารยาทเหมือนอย่างจริง จะสู้เขาเอาชีวิตมาปิดทิ้ง ยิ่งคิดยิ่งสงสารพระผ่านฟ้า แม้นมาถึงปรางทองน้องจะห้าม มิให้พระโฉมงามออกอาสา ถึงอับจนผลกรรมได้ทำมา จะก้มหน้าหนีไป ในไพรวัน พี่เลี้ยงว่าหน้าแค้นทั้งสามพราม ไม่ห้ามปามน้องชายให้พายพัน มาถึงนี่พี่จะว่าให้สารพัน ปรึกษากันแต่งแล ช่างแง่คอย ฝ่ายเท้านางต่างแต่งตามรับสั่ง พระเต้าตั้งน้ำมนต์ปนส้มปล่อย ปะทีปธูปเทียนบูชา และยาย้อย ให้เตรียมคอยเสร็จสับ แล้วกลับไป ทูลฉลองสองกษัตริย์ว่าจัดเสร็จ เชิญเสด็จโดยจินดาอัจฉาไสย สองกษัตริย์ตรัสชวนพราหมณ์คันไร กำนันในนางห้ามก็ตามมา ขึ้นปราสาทพระบุตรีศรีสวัสดิ์ เห็นที่จัดแจงพร้อมหอมบุปผา ให้พราหมณ์นั่งยังอยู่ดูเวลา พระมารดาเข้าห้องทองบรรทม เห็นลูกน้อยสร้อยเศร้าเฝ้ากันแสง จึงบอกแจ้งจูบก้าวทั้งเผ่าผม พระบิดาพาผู้รู้อาคม เป็นพานพรหมจารีทั้งสี่คน จะสะเดาะเคราะห์ร้ายสายสวาทให้แคล้วคลาดโลกคาสถาพล สายสุดใจไปเข้าที่มณฑล จะได้พ้นพยันอันตราย นางกราบกรานมารดาประมาจิต ให้เขินคิดอดสู้ไม่รู้หาย ทำบีดเบือนเชือนช้า ละอาอาย หมอบชะไม้เบือนหน้าไม่พาที พระมารดาว่าองค์พระทรงเดช ปิตุเรศคอยท่า มารสี จะเคืองขัดอัธยาฝ่าธุรี นางพวกพี่เลี้ยงมาพาออกไป สี่พี่เลี้ยงเคียงประคองทั้งสองข้าง มิได้ย่างบาทาลีลาได้ ค่อยแหวกม่านคานเคียงเลี้ยงออกไป เข้าไปในมณฑล บนบัลลังก์ ให้ทั้งสี่พี่เลี้ยงอยู่เคียงข้าง พวกห้ามแหนแสนสุรางอยู่ข้างรัง สมเด็จท้าวทศวงศ์ดำรงวัง จึงตัดสั่งพี่พามอย่าขามใคร จงพีบัตรปัดเคาะ สะเดาะนาม ไม่ห้ามปามตามตำราอัจฉาใส เหมือนพงพันกันเองอย่าเกรงใจ สุดแต่ได้เลิกพาเวลาดีศรีสุวรรณรับรถ พจนาถขึ้นนั่งอาจตรงหน้า มารสี พามพี่เลี้ยงเคียงนั่งบางอาคี พอพาทีกันเบาเบาแต่เก้าคน แล้วจุดธูปเทียนบูชาสมาธิ ตั้งสติตาจับกันสับสน เสียงพึมพำทำอุบายว่ารายมนพอให้คนเขาได้ยินไม่กินใจ นอกษัตริย์ทัศนานุชน้องนวลละอองผ่องพักเพียงแค่ไข่ ดูจิ้มพิมพิมพร้อมละม่อมละไม ดังนางในดุจิดาลงมาดินพระลืมองค์หลงขยับจะรับขวัญแล้วคิดทันถอยรังวังทวิน คอยพาทีมิให้ใครใครได้ยิน ขอเชิญผินพักน้องอย่ามองนวลพี่อุตสามาสะเดาะพระเคราะห์ให้ หวังจะได้แจ้งความสามสงวน ให้เห็นลักหนักใน ใจรันจวนจึงกล้าชวนกันเข้ามาอาสารบ แม่นมวยหมอดวอดวายสายสวาด นุชนาถนงเยาช่วยเผาศพ พี่คิดถึงจึงอุตส่าห์มาให้พบ อย่าแกล้งซบซ่อนพักไม่ทักทายนางโฉมยงทรงสดับ อภิวาทกัมปนาทนึกพลันพระควันหายทรงระทวยขวยเขินสะเทินอายขืนสั่งตายต่อโพธพจมานซึ่งอาสาสงครามเพราะความรัก พระคุณหนักยิ่งกว่าสุธาสถานแม้นมีชัยไพลินทมินมานจะสำราญเลิงลื่นทุกคืนวันถ้าเสียทัพอับปราปัญจามิตร พระทรงฤทธิ์มรณาจะอาสัน มิขออยู่สู้ตายวายชีวันพางกลมกันแสงสะอื้นกลืนน้ำตา ประรับขวัญขวัญอ่อนสมรมิ่ง แม่เป็นหญิงยอดมนุษย์สุดจะหาเพราะรักนางอย่างยิ่งกว่าชีวาจึงอาสาปิตุลงออกสงครามแขกฝรั่งอังกฤษไม่คิดพรัน จะฟาดฟันให้วินาศกลาดสนาม แต่เสร็จศึกขอให้เสร็จสำเร็จความจะได้งามพลักตาในท่าตี นางฟังคำทำเคืองชำเลืองค้อนยิ่งทุกข์ร้อนก็ยิ่งว่าหน้าบัดสี แม้นต่อตีมีชัยจะได้ดีคงเป็นที่เจ้าพญาอย่าปารม เมื่อเอวองค์ทรงฤทธิ์นิดเท่านั้นจะประจันกับศัตรูดูไม่สม เข้ารบกันมันจะผลักก็จะล้ม น้องปารมร้อยอย่างไม่วางใจ พระแย้มยิ้มพริมพลายเห็นตายราบ กระซิบกระซาบสั่งมิตรพิสมัยพรุ่งนี้เช้าเจ้าตามเสด็จไป ดูชิงชัยบนพับพลาหน้าเชิงเทินพอให้พี่มีแรงได้แผลงฤทธิ์ ให้อังกฤษทับแขกแตกตะเพิน ศรีสุดาว่าเพคะไม่ละเมินถึงไม่เชิญก็ไปดูจะสู้ตาย สามพี่เลี้ยงต่างงด อดไม่รอดกระซิบสอดว่าเจ้าพราหมณ์สามสหาย ช่างขันสู้แขกเหลือเบื่อจะตายดูรูปกายก็ไม่น่าอาสารบ ถ้าเสียทีชีวิตฉันทั้งสามจะต้องตามหม่อมตายลงหลายศพ แม้นชวนองค์ทรงฤทธิ์คิดอพยพ ดีกว่าลบลอยเท่าทั้งเบามือ พราหมณ์พี่เลี้ยงเบี่ยงบายพี่ปายตอบ เจ้าว่าชอบกลเรือจะเชื่อถือ ช่วยลบกู้สู่เมืองให้เรื่องเรือ ไปปลายมือเห็นจะเป็นเหมือนเช่นนึก หนอกษัตริย์ตัดห้ามสามพี่เลี้ยง อย่าทุ่งเทียงต่อสำนวนจะจวนดึก อันถ้อยคำลำว่าจะจารึก ที่ตื้นลึกก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจ ฝ่ายพนุษบุตรีศรีสวัสดิ์ เกรงกษัตริย์สองพระองค์จะสงสัย กระซิบว่าน่าเบื่อนี่เมื่อไร จึงจะได้สำเร็จเสร็จพิธี ช่างลวงล่อหมอเอกเสกสะเดาะ หน้าหัวเราะเท่าเขารู้ดูบาดสี แกล้งให้น้องต้องมานั่งอยู่อย่างนี้ชลนีปิตุลงจะสงกา พระฟังคำจำใจไกลสวาทใจจะขาดเสียด้วยรัก นั้นหนักหนากระซิบสั่งสายใจ อะไรลาแม่ดวงเนตรเกษราจงถาวรพี่ขอฝากความรักที่หนักอก ช่วยปกปิดไว้แต่ใน น้ำใจสมรถึงมวยดินฟินฟ้าและสาครอย่ามวยมอนไมตรีของพี่เลยขอฝากความเสน่หาสามีภักดิ์ พิรมรักร่วมเรียงเคียงคะเนยถึงตัวไปใจอยู่เป็นคู่เชยกะไลเลยจึงจะสมอารมณ์เรียมนางฟังคำลำว่าน่าสังเวชชลเนตรฟูมฟายไม่อายเนียมปนดน้อมตอบความตามธรรมเนียมน้องทุกเทียมเท่าฟ้าสุธาทาน แม้นมีกีฏปิตุราชมาตุรงจะเชิญองค์ไว้ปราสาทราชทาน บรรทมที่ยี่ผู้ช่วยอยู่งานให้สำราญลมก้าวทุกเผาง่าย นี่จนใจได้แต่ใจ นี้ไปด้วยเป็นเพื่อนมวยภูวนาถเหมือนขาดไม้แม้นเมตตาอย่าให้น้องต้องได้อายนางฟูมฟายชลนาด้วยอาลัยบรรดาเราสาวสู่รางทั้งปางรัฐ กับกษัตริย์สององค์ไม่สงสัย เสียงเงมเงมพึมพำลำพิไร สำคัญไปว่าบนพ่อมนตา จนจวนรุ่งเทียนชัยจะใกล้หมด พระกำสดสั่งมิตรคณิธา ทั้งสองข้างต่างสะอื้นกลืนน้ำตาพระลีลาจากบัลลังก์ทั้งพี่เรียง มานั่งนบบังคม บรมนาถ อยู่ริมอาจเบื้องซ้ายฝ่ายชะเรียงพระบุตรีสี่นางอยู่ข้างเคียงค่อยคานเลี่ยงเข้าที่มูรีบังกุงกษัตริย์ตรัสว่าเจ้าพราหมณ์เทศต้องอ่านเวทช้านานพานเจ็บหลัง จงกลับไปหลับนอนผ่อนกำลังอยู่ที่นั่งพระโรงรัฐชัชวาลให้เท้านางข้างใน ออกไปส่งส่วนพระองค์มาปราสาทราชทานฝ่ายขุนนางข้างหน้าข้าราชการเกณฑ์ทหารไว้แต่ดึกเสียงครึกครื้นพอรุ่งเช้าผู้คนก็พร้อมพัง ทั้งหน้ารังซ้ายขวาสักห้าหมื่นผูกภาชีสีมาล้วนกล้าปืน จูงมายืนเตรียมอยู่ประตูวังฝ่ายพนุษบุตรีในนิเวศแต่หลับเนตรนอกษัตริย์ประวัติวัน กับทั้งสี่พี่เลี้ยงเคียงบัลลังก์ไม่นอนนั่งสนทนาด้วยอะไร จนลุ่งแจ้งแต่งองค์ทรงสนานคิดลำคาญขุ่นข้องไม่ผ่องใส ชวนพี่เลี้ยงสาวสวรรค์กำนันในเข้าเฝ้าไทยปิตุราชมาตุรง สองกษัตริย์ตัดทักแล้วซักถามแม่โฉมงามสาบสงวนนวลระหงขึ้นมาใหญ่ไม่อุสารักษาองค์ หรือโฉมยงขัดข้องเป็นอย่างไร พระธิดาอาดูลทูลฉลองเสียงกึกก้องโกลาสุธาไว้ ไม่เห็นองค์ทรงธรรมให้พลันใจ จะไปไหนลูกน้อยจะพลอยตาม พระบิดาว่าพ่อก็ไม่ขัด วันนี้นัดชิงชัยในสนามไปพลับพาหน้าประตูดูเจ้าพราหมณ์จะสงครามครั้งนี้ให้มีชัยบรรดาเหล่าสาวสวรรค์กำนันนางจะไปบ้างก็ไม่ขัดอาชาไสยแล้วสั่งเหล่าเท้านางพวกข้างใน ไปสั่งให้เตรียมวอจอราลี ฝ่ายเท้านางตั้งคำนับรับบรรหารชุลีคานลงจากปราสาทสี มาเรียกเล่งกรมวังสั่งคดีออกอึงมีวุ่นวิ่งทั้งหญิงชายฝ่ายพระนอนลือบานชาญสนามกับสามพามพี่เลี้ยงเห็นเที่ยงซ้ายต่างจำละศาสนานสำราญกายทั้งสามนายแต่งงามเป็นพามชีพระทรงเครื่องเคยประดับสำหรับกษัตริย์ เพชรรัตน์ไพฑูรย์จำรูนศรี แล้วลั่งรอบบริกรรมทำพิธีบังเกิดมีแรงกำลังดังนารายณ์ขั้นเสร็จสับจับกระบองของวิเศษ เจ้าพรหมเทพถือดาบกังสะ เจ้าพรหมเทพถือดาบกำซาบซ้ายมาขึ้นมาพาชี ให้คลี่คลายพลนิกายไปประทับที่พระพลาสมเด็จท้าวทศวงศ์ดำรงราชอยู่ปราสาทพรั่งพร้อมพระวงศา ฟังสำเนียงเสียงโห่เป็นโกลาก็รู้ว่าคลี่คลายขยายทัพ จึงสะทรงทรงเครื่องพิชัยยุทธ ใส่มงกุฎแก้วเกศเพชรประดับ ทรงพระแสงเปล่งปราบดูวาบวับ ตัดกำชับสาวสุรางไม่วางใจ ไปกับกูดูเล่นเห็นเลือดฝา ไปกับกูดูเล่นเห็นเลือดสาดอย่าหวีดหวาดคิดพลันประหวั่นไหว แล้วนำหน้าพระสนมกรมใน ประเด็จไปหน้าพระราณชานชรา ทหารแห่หอกดาบกาบเดียรดาษพระทรงราชยานเดินดำเนินหน้า สองพระองค์ทรงวอต่อกันมาถึงพระพาที่ริมป้อมก็พร้อมเพียงพระจอมพงษ์ทรงนั่งบัลลังก์รัฐ นางกษัตริย์สาวสวรรค์อยู่เชียงเชียงดูฝรั่งตั้งค่ายอยู่รายเรียงออกแส่เสียงสาวสาวของชาววัง ฝ่ายเสนาข้าเฝ้ากับเจ้าพราหมณ์ก็คานตามกันเข้ามาหน้าที่นั่ง สีโลลาบกาบงามลงสามครั้ง คอยตับฟังพจนาบัญชาการ สมเด็จเท้าเจ้าบุรินทร์ปรินประเทศ ทอดพระเนตรโยธาที่น่าชานเห็นพร้อมกันบันเทิงเลิงสำราญ พระเบิกบานเบือนพักมาทักพราหมณ์ เดชะบุญอุ่นใจ บิดานัก เห็นเจ้าจักมีชัยในสนาม อย่าประมาทอาจองค์ในสงคราม ดูเลิกยามยกออกนอกบุรี เจ้าพราหมณ์พร้อมน้อมปโนดบททะเรศ พระชายเนตรทางพลับพราลังคาสี พอเห็นองค์นงนุชพระบุตรี พระยินดีดูนางไม่วางตา นางโฉมยงสงสาร พักผ่านกล้าวกำสดเศร้าสอดเนตรดูเชษฐา นางโฉมยงสงสารพระผ่านกล้าวกำสดเศร้าสอดเนตรดูเชษฐา ทั้งสามพราหมณ์สามนางต่างตอบตา ศรีสุดาเฝ้าดูภูวนัย ทั้งสองข้างต่างคิด คิดสวาทแต่ไม่อาจออกหน้าอัจฉาใส สงสารแก้วเกษรายิ่งอะไร จะใครไปลบด้วยได้ช่วยกัน ถึงบรรลัยไม่คิด ชีวิตน้อง จะขอลองมุลิกาจนอาสัน พระพระเปลี่ยวองค์สงสารลำคาญครัน ต่างกืนกันชลนาโศกาไร